เด็ดตีนมันนะพี่น้องมันเห็นผาแล้ว เห็นผาเลยมันแข็ง ทางนี้สูงทางนี้ต่ำ เป็นน้ำบูดบูดเป็นน้ำบูดอยู่นี่ เราว่าสิเปลี่ยนอยู่ปีหน้าปีหน้าเปลี่ยนเด้อ ปีหน้าเปลี่ยน สามสิบหกเด้อพี่น้อง สามสิบหกไถ ไถอ้อมขั้นหน้ารอบแรก ถ้าพี่น้องก็เบิกสามสิบหกเด้อมื้อ สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาเบิ่งรถเก่าละมื้อนี้มาผิดทางเด้อ มื้อนี้มาทางตะวันตกบ้านมื้อ เพราะว่าทางตะเวนออกบ้านบ่อนเฮาไปเบิ่งบ่อยๆนั่น แล้วหมดแล้ว อันนี้มันเป็นหน้าตีนบ้านเด้อพี่น้องหน้าโน้นน้ำ หน้าขันบันไดหน้าดินทราย เพิ่นเลยบ่ทันฟ้าวบันได มันบ่แม่นหน้าหอมมัน ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นไถนี่ล่ะ เจ้าของรถก็ใจเย็นเย็นดอกพี่น้องไปตามก็เยิ่มเล่าล่ะเออนั่น <laughs> เอาเอา ล่อล่อมือลุยลุย แต่ว่า ตอนตอนปั้นนั่นได้รีวิวเพิ่นไปเทื่อนึงอ่ะเด้อพี่น้อง เพราะว่าล้อล้อทางหนึ่งมันมันดอกยางโหลน มันกินยางทางหนึ่งนี่เด้ นี่ยางแข้งมันกินยางทางหนึ่งมันก็สิบืนบ่แห้งปานใดแล้วผมว่า หน้าหอมแล้วเราเต้อะ หน้าหอมแล้วเราเต้
แล้วแล้ว
แล้วหมดแล้ว
แล้ว
โอ้เขาเขาเขาเกิดงามแล้ว
งามแล้ว
โอ้เขาเกิดงามแล้ว
ตาดีแล้ว
<laughs> ขาพี่แล้วติอ่าตัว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 หน้าหอดใสหน้าหอดใสนี่
อ่ะ
หน้าหอดใส
นี่ละ
ฮอดพุ่นติ
เออ
ป้าพุ่นติ
เออ
โอ้หลายตัวเนาะโอ้ เด้อพี่น้องนี่เด้อ <laughs> ยางเล่า ยางเล่าต้อนเราวัดได้ยางนี่ยางหลวนเด้อนี่ <laughs> เออยางหลวนเด้อมันกินยางมันมันเนื่องนี่เด้อ มันกินยางทั้งหนึ่ง เปลี่ยนบูทเด้อเปลี่ยนบูทเปลี่ยนดินเปลี่ยนยางเด้อ
เออ
ปีหน้าเด้อ
เออ
เออได้เข้าหลายๆเด้อปีนี้เด้อ
อืม ก็ถึงแล้วแล้วถ้าก็ถึงแล้วแล้ว
เออก็สิแล้วแล้วปีหน้าพุ่นดอกเว้าเรื่องปีหน้าเออ โอ้ยเก่งเนาะเจ้าเนาะหน้าหอมแล้วแล้วเขาเกิด แผลคาศอกแล้ว <laughs> โอ้เผาหัวอีกแล้วเฮ้ย ไป ไถต่อล่ะพี่น้องว่า นั่นเหล้าสูบยาเนาะ อืม อ่า มันสิลมดีว่าสามสิบหกเด้อสามสิบหกรุ่นเก่ากันล่ะ บ่ทันมารีวิวเพิ่นไถจักเที่ยเด้อพี่น้องว่าก็สิมา <laughs> ก็สิลมดีกันเอ้าเอ้าตกหลุม <laughs> โอ้ยหน้าดินทรายมันตะขาดโศกง่ายเนาะทางนี้ ขาดโศกง่ายอยู่เด้พี่น้องหน้าทางนี้ หน้าตีนบ้านหน้าดินทรายหน้าขันบันไดนั่น อืม เดี๋ยวคนแล้ว หน้าขันบันไดนะมันจะเป็นขันเป็นขันขันลงไปเนี่ยพี่น้องมันบ่เสมอกันปานใด หน้าขันบันได หน้าก็บ่ให้ใหญ่นี่เดี๋ยวตะวันมีรถไปนะมันบ่ดุดบ่หยังนะนั่นมันก็เป็นโน่นอยู่นะ <laughs> จนบ่ถอยเอาต้น บ่หัวงานเพิ่นบ่ถอยเอาต้นเพิ่นเดินหน้าเลยซั่น ครับพี่น้องมาเบิ่งล่ะพี่นี่ ไปแต่ทางหอมแล้วพี่น้องมื้อใดไปแต่ทางหอมมื้อนี้มาทางตะเวนตกบ้านแล้วมื้อทางตะเวนตกบ้านมันสิเป็นหน้า หน้าขันบันได หน้าโน่นนะ หน้าโน่นนะ หน้าโน่น นะ เป็นเชี่ยไผเชี่ยมันนะครั้งเลยบัญญาหลายๆ <laughs> หญ้าหลายๆพี่น้องเป็นอุ่นหลุดไผอุ่นหลุดมันเลย ข้องไผข้องมันเลย อือเสีย กะตีให้ใหญ่ๆก็บ่ได้แล้วทางนี้เนาะมันหน้าบ่หลุมเนาะมันก็ต้องกวดดินหลาย มันก็ต้องกวดดินหลายคือเก่า อืม เอ้าเราบ่ถอยเอาดากไปเวียงใส่เกียร์พุ่นเลยเนาะบ่ได้ที่แล้วขับรถแต่ละคนมาเบิ่งหลายเจ้าพี่น้องมันก็บ่คือกันปานใดหรอกเนาะ มันสิบ่คือกันปานใดเด้อพี่น้อง อืม ตีนหลนๆเฮา เด้อดอกยางมัน ดอกยางมันเห็นบ่ ยืนได้เฉยแล้วเนี่ย เออ หญ้านกเขาน้อยหญ้า หญ้านกเขาน้อยหญ้าแก่นขม ก็กับหญ้าคุ้ยงูอันนี้หญ้านี่ นี่ต้นคุ้ยงู โอ้ขี้ไก่เดือน ต้นคุ้ยงู บ่มดีกันหรอกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหญ้าหลายมันเป็นก้อนไผ่ก้อนมันเออ ก้อนขี้ไผ่ก็ได้ โอ้เราบ่ถอยมาเลยเนาะถอยถอยถอยเอาดาบไปซุกหันเดินหน้ามาเลยนะ <laughs> อีแล้ว รถหลายเจ้ามาเบิ่งหลายคนมันก็ไถบ่คือกันปานใดหรอกเนาะพี่น้องนะ มามาก็มาผิดทางแล้วเฮามื้อนี้มาเบิ่ง ทางบ่เคยมาก็เห็นเด้ เนี่ยมีแต่โน่นหน้าโน่น อืม เอ้อพี่น้องมาเบิ่งสามที่หกแล้วบัด สอใจเย็นครับก็คักแล้วเล่า เอาคักเด้อพี่น้องเด้อนี่ ฝนคือสิออกไปแล้ววะเป็นสีเอาเอาแต่ว่าบ่แดด เห็ดก็ออกหลายอยู่ไปผมไปป่าเห็ดอยู่มื้อเช้านี่คนเก็บเห็ดหลายคนหลายก็เห็ด บ่มีคนใดเลยบ่ได้รีวิวมื้อเช้า <laughs> โอ้ใจเย็นเนาะเล่าก็ได้ เดี๋ยวบ่เนาะมื้อนี้เนาะเหลือ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเหลือหกตะกร้าต้น อืม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิแล้วเด้อพี่พี่น้องผู้เฒ่าเนาะมันก็คือวัยรุ่นแล้วใจสิรูปสิขาดละ นี่เด้อพี่น้องมันเลื่อนกันจะเด่นทางนี้มันต่ำคักจะเด่น ทางนี้มันสูง มันเป็นหน้า มันเป็นหน้าค่อยหน้าหลุบหน้าต่ำหน้าขันบันไดเด้ เป็นหน้าดินทราย ฝนตกแห้งแน่ขันบ่ออกมาเบิ่งขันบ่ได้อันนั้นไป ขันบ่ฝังทอขันบ่เปิดทอเปิดหยังไว้ขันบ่มามันตรวจมาเบิ่ง ขาดโศกเป็นตาได้เด้อพี่น้องท่านขาดโศกไว้ เป็นไส้ทรายใหญ่ๆจังได๋ไส้ทรายใหญ่ๆ อ่ากกขามใหญ่ต้นเนี่ย กกขามใหญ่ยังยังอยู่เด้อกกขามต้นบักใหญ่เลย กกขามบักใหญ่เลยโบราณต้น เบิ่ง เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่ตมบ่สาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย มันหมดบ่อนไปแล้วล่ะเฮา หมดบ่อนสิพาไปเบิ่งแล้ว บ่อนใดเหลือบ่อนใดยังก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งจนหมดแล้วผมก็ได้ อืม <laughs> รถก็บูดทั้งหนึ่งหมดเนาะ จะว่าตีนแข้งทั้งหนึ่งจะว่าหมดยางทั้งหนึ่ง อืม อืมถ้านั้นก็สิรอปั่นแล้วว่าหมู่ไทยไว้ขาวๆรอดินกล้าม เพราะฝนตกสองสามมื้อว่าหั่นเด้ อืม อ่าไถหูนอนไปแล้วเนาะ ไปตามกันเยี่ยม หูนอนยาวยาวล่ะพี่น้อง นั่น ไถไปไถมาในที่สุดก็สิแล้วแล้วต้น เดี๋ยวกลับไปกลับมาก็แล้วต้นเหลือประมาณสองข้อง <laughs> ตาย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  เงินหลายวะ <laughs> หล่อว่าหมุนยังไงเลย <laughs> ว่าเลยจะต้องตาเลี้ยงหล่อเล่าอะไรเสยเหรอเอ้า ถอย เกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ทั้งข้างเด้อพี่น้องสามสิบหกรุ่นนั่นนั่นเด้ อยู่ทั้งข้าง มูรุ่นใหม่ยังไฟอยู่อั่นอยู่มือคือเกียร์มือ อันนี้อันนี้อยู่ทั้งข้างเด้อรุ่นเก่า <laughs> หมดแล้วทั้งนี้ อ่า บิดเราเอากันเลยก้อนจีไทยก็ได้ หญ้าหลายเนาะหญ้าบ่แตกกันเลยวะมันหลายหลาย เดี๋ยวรอบเดียวต้น โอ้ยบ่ยกดากขึ้นเนาะ <laughs> ตั้งนี้ก็ได้หันเลย <laughs> อ่าลวงหัวงานเนาะพี่น้อง ลวงหัวงานทางนี้แล้วบัดลวงหันลวงมาเนี่ย อันนี้ว่าลวงทางนี้ว่าหันลวงทางพุ่น เออลมดีลมดี เออไป ลมดีไร เออ ขึ้นไปบ่เออสิ่งที่เราเว้ยรอหนายกเตเรือละบัด เออหนายกเตเรือกันเลยเนาะเต้าก็ได้ <laughs> ขอใจเย็น นะ ทางนี้ปอดคุ้ยปอดหัวแล้วเด้อพี่น้องบ้านห้อมได้ก็ปอดคุ้ยปอดหัวแล้วทั้งทง ขึ้นโน่นไผโน่นมันแล้ว ขังไผขังมันแล้วกินฟางกินหญ้าแล้วหญ้าตัดหญ้าเกี่ยวแล้วบัด เอาเดิน โอ้โอ้ หันเลยเลยตีน เดี๋ยวรอบเดียวแล้วเราเราจะไปให้ได้บุ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งดีบ่ดีก็เบิ่งนำกันนี่ล่ะเฮามันได้เบิ่งหรอ ถ้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งหรอ ขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ มาติดตามรับชมทุกๆคลิปที่ผ่านมาก็ได้ เป็นกำลังใจให้ผมเรื่อยๆไปเด้อครับเด้อ ซอยเบิ่งให้ผมเนี่ยติดตามให้ผมน้ำ เพื่อให้ผมได้มีกำลังใจหา หาทายบ้านหันบ้านนี่ให้พี่น้องเบิ่งล่ะเอ้า เราจะไปให้ไดล่ะ โอ้แล้วแล้ว <laughs> ไปไงไดล่ะ ให้ไดเนาะนี่เนาะ เอ้า ลุงให้ไดเนาะเนาะ ให้ไดให้ไดให้ได ให้ได ให้ได เอ้า มันจะเอาให้นี่เนาะนี่เนาะ ไปให้ได กินข้าวไป กินข้าวไป
ฮะ
กินข้าวไป
อ๋อ
ปาดมาแล้วกินข้าว มันบ่ายนี่เจ้าไปกินข้าวได้เจ้าหิวปะ
เข้าเข้าแล้วไปกินเขาไป
อ๋ออ๋อสิเศร้าแล้วอ๋ออ๋ออ๋อสิกินข้าวโอ้
เขาเลย
ถ้ามียานั่นอยู่ได้กันปะ
ฮะ
ถ้ามียาสูบอยู่ได้มากินก็ได้ที่เขา
เออ
เออพี่น้องเด้อมามาเบิ่งเนี่ยตามที่หก
เขาเลย
เออเออตาหยุดยาวหยุดยาวกาแฟก็บ่กินดิ ตาหยุดยาวหยุดยาวเจ้าของไถก็ได้โอ้ยตายตายตาย เด้อพี่น้องเด้อเพราะเบิ่งสามที่หกมื้อนี่ ถ้าเล่าบ่ดับเครื่องมันก็จะบ่ค่อยได้ยินเด้อนั่งอยู่เทิงรถพี่น้อง คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ เด็ดตีนมันนะพี่น้องมันเห็นผาแล้ว เห็นผาเลยมันแข็ง ทางนี้สูงทางนี้ต่ำ เป็นน้ำบูดบูดเป็นน้ำบูดอยู่นี่ เราว่าสิเปลี่ยนอยู่ปีหน้าปีหน้าเปลี่ยนเด้อ ปีหน้าเปลี่ยน <laughs> ปีหน้าเปลี่ยน ปีหน้าเปลี่ยน